ก็สวัสดีนะครับ สำหรับใครที่จะมาอิสราเอล นะคือประเทศเนี้มันมีทั้งร้อนแล้วก็หนาวหนาวก็หนาวแบบโอ้หนาวจนแบบหิมะตกร้อนก็ร้อนจัดเหมือน ยิ่งกว่าเมษาบ้านเรานะ ถ้าใครจะมาก็คิดดีๆ แล้วยิ่งอยู่ภาคใต้ตั้งแต่ภาค ภาคกลางลงมาหาภาคใต้นี่ บอกเลยถ้างานข้างนอกนี่โอ้ร้อน นี่ขนาดผมเข้างานบางวันเข้างานตีห้าบางวันเข้างานหกโมงเลิกงานก็จะประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามถ้าดันไม่ถึงบ่ายสองก็จะประมาณบ่ายหนึ่งผมก็กลับแล้วบางทีก็มาอาจจะมาต่องานตอนเย็นอีกหน่อยนึง นะเพราะว่า มันร้อน นะแล้วก็ห้องห้องยังไม่ทันได้มีแอร์นะหรือว่าบางที ถ้าคนมาใหม่อาจจะ อาจจะแบบใช้แอร์แอร์เคลื่อนที่ได้นะผ่อนแอร์เคลื่อนที่เดือนละสี่ห้าร้อยเช็คนะ ราคาน่าจะตาม บี ที ยู นะ บี ที ยู ก็ สองพัน บี ที ยู น่าจะประมาณ ประมาณเท่าไหร่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะ กับเอ เก้าพัน บี ที ยู ก็อยู่ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหก หมื่นแปดพัน ประมาณนี้แหละขึ้นอยู่กับพื้นที่นะถ้าผ่อนมันอาจจะแพงกว่ากันสักสองสามสี่ร้อยเนี่ยก็ไม่เป็นไร นะแต่คราวนี้เดี๋ยวผมจะคุยก่อนว่าเขาจะติดแอร์ให้หรือเปล่าเพราะ ผมก็ทน นอนแบบห้องร้อนนะกลางคืนก็ร้อนเพราะว่ามันผนังมันอมความร้อนไว้กลางวันนะแล้วกลางคืนร้อนพัดลมเป่าเนี่ย แบบเป่ามีแต่ความร้อนเข้ามาบางทีไม่สบายเลยนะเป็นแบบ ยิ่งทำงานข้างนอกแล้วมานอนพักผ่อนร้อนเนี่ย มันเหมือนกับว่าเป็นไข้หวัดนะไอ้ไข้หวัดแดดนะนะ แล้วก็ ช่วงสักเออตีสองตีสามหน่อยเอออากาศค่อยเย็นขึ้นมาหน่อยแล้วก็ช่วงเช้าก็เริ่มร้อนอีก นะก็สำหรับผมก็มาถ่ายทอด ข้อมูลให้ฟังนะครับ ว่าอากาศมันเป็นยังไงนะอันนี้ผมนอนอยู่หน้าห้องน้ำนะครับนี่เพราะว่าต้องอาศัยพื้นห้องน้ำเพราะว่าพื้นห้องน้ำมันเย็น พื้นไม่ได้เปียกนะครับแต่ว่ามันมันเย็นนะครับก็เลยพอได้ ให้ระบายความร้อนออกจากตัวหน่อย นะเอาความร้อนออกจากตัวสักประมาณครึ่งชั่วโมงก่อน นะตอนนี้ผมก็เปิดพัดลมตัวหน้าด้วยนะให้มันถ่ายเทมาตอนนี้ผมอาจจะ ร้อนมากนะครับ ก็เลยขออนุญาต นอนเมียบแล้วก็พูดคุยทำคลิปแบบนี้ นะสำหรับใครที่จะมาก็ตัดสินใจให้ดีนะงานอิสราเอลก็ มันไม่ได้งานสบายนะครับงานสบายน่าจะมีอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าถ้าตกงานฟาร์มบางคนก็ อาจจะแพ้ฝุ่นแพ้กลิ่นแพ้วัคซีน หรือว่ามันก็ไอ้มันก็ดีคนละอย่างนะบางทีฉีดวัคซีน อ่าวัวดิ้นแพะดิ้นแกะดิ้นบางทีก็ มันก็จะทำให้แบบเอออันตรายจากเข็มปักด้วยมัน ติดเชื้อกระแสเลือดเข้าได้ง่ายนะแล้วก็งานฟาร์มมันมันจริงอยู่มันมีถุงมือก็จริงก็พยายามใส่ถุงมือแหละนะใส่ถุงมือเช็ดแอลกอฮอล์นะ เลิกงานก็เพื่อนๆก็อาบน้ำพอเลิกงานเสร็จเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนพวก มูลแกะมูลแพะอะไรก็ มูลแกะมูลแพะมูลวัวต่างๆ หรือว่าเปื้อนฟาร์มฝุ่นอะไรก็อาบน้ำพักอาบน้ำนะนั่งให้หายเหนื่อยก่อนหายร้อนก่อนแล้วค่อยอาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย นะอันนี้ก็ ผมก็มาให้ข้อมูลนะสำหรับคน คนใหม่หรือใครที่อยากจะมานะ ถ้าคิดได้นะภาคใต้ร้อนมากๆเวลาร้อนก็ร้อนจนโอ้ยอยู่ไม่ได้ไม่มีที่อยู่นะถ้าไม่ติดแอร์หรือไม่ไม่ถ้าไม่มีแอร์เคลื่อนที่อยู่ไม่ได้หรอก นะพัดลมมีแต่เป่าความร้อนมานะไม่ไปอยู่ไหนคราวนี้ มีแต่เอาน้ำ พรมพื้นไว้หนึ่งชั่วโมงพอแห้งแล้วเราก็มานอนหน้าห้องน้ำเนี่ยมางีบพักผ่อนให้ให้ดูดความร้อนออกก่อนนะ ก็ผมก็มาแชร์ข้อมูลครับเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ก็คลิปนี้อาจจะแบบเปลือยๆหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไร dark ๆแบบนี้แหละสำหรับใครที่มาก็ เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมร่างกายให้ดีนะมันไม่มีอะไรได้มาง่ายได้แล้วก็ มันไม่มีอะไรที่ง่ายสบายสำหรับงานเมืองนอกนะ ไม่ว่าจะเป็นทุกประเทศนั่นแหละนะ งานเมืองนอกอะถ้าคุณเจองานสบายก็ถือว่าคุณโชคดีไปก็ถือว่าดวงดีไปเนาะก็ เรื่องพวกนี้มันเลือกไว้ได้เนาะ เรา เรากำหนดไว้ได้ว่าเราจะอยู่งานไหนแบบไหน มาแล้วก็ สู้สักหน่อยก็ได้ถ้าไม่ไหวก็สัก สักปีหนึ่งสองปี แล้วแต่นะครับ ให้เก็บเงินแล้วก็ ให้ข้อมูลกับคนที่อยู่ทางบ้านนะครับ ถ้าเป็นไปได้ถ้าหากินทางบ้านได้ก็อย่ามาเลย นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ คลิปนี้เรียวๆนะครับดิบๆเลย